สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับเราลูกสาวยายลองและบุญรอด บุญรอดให้หยัง หึ หึ เทน้ำลายออกแน่ลูก พัก หึ ผู้ใดขี่รถไป ไอ้บอม ไอ้บอมขี่รถแม่นๆไปแล้ว บักหลาใหญ่มาบักหลาขี่รถแม่นๆคืออ้ายบ่ หึ หึ ยังบุญรอด ดูอี เฮ็ดอิหยังบัด หึ จุ่ม จากนั่งเคาะนอนเคาะเลยเด้อพี่น้องบาด อืม ดู อืมเอาไปตีอ้ายเฮ็ดหยังบาด หืม นั่นอย่าไปแทงหัวอ้ายแหม อืมไอ้ใหญ่ เอาไอ้ใหญ่ลงกะละมังมา ว่า ล่ะเอาไอ้ใหญ่ลงกะละมัง เอาเอาเอา โอ้ย เอาไว้ซะเนาะ อยากไล่ นี่แต่นั่นล่ะ เออ เอาไว้ซะ นอนมึงหน้าไอเลยมัน เบิ่ง มันสิแทงตา จักหาเล่นอีหยังดอกไอ้สันบุญรอดเอ้ย อันแหลมๆเหลิมๆน่ะ โอ้ย ปุ่นไปขึ้นคอกไป ก็คอกขึ้นไป เร็ว ไปยืนอยู่คอกเร็วไป ไป คนเก่งไป ไปล่ะไป เออ นี่ยืนนี่ก็ได้ เออ นี่ คืนนี้ก็ได้นี่ คืนนี้ก็ได้ เอ้า นี่ก้อนนี่ เก่งเก่งนี่ เฮ้ย นี่ลูกชายเขาเก่งที่อย่าง เออ ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย เก่งเก่งแล้วแล้ว ขึ้นมาอีดำเลยแล้ว ลูกขึ้น เออ ลูกขึ้นยืนเบิ้งอีดำเลยเด้อ เห็นอีดำบ่ลูก ฮะ เห็นอีดำบ่ ยืนขึ้นเบิ้งกันนะเกาะ เกาะ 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 เกาะเล่าขึ้นลูก เกาะเล่าขึ้นเบิ้งอีดำเร็วๆ ไปเร็วๆ เกาะเล่าขึ้นเบิ้งอีดำเร็วๆ อีดำอยู่ตารางพุ่น บ๊ายบาย ไป เกาะขึ้นไปเร็วๆ คนเก่งเร็วๆ ขานมาเอาหยัง ไปไป เอาไปสัน ไป ค้อนเขียว โอ้ย ไปใช่ แม่เอาไว้สักก้อนแม่ถือให้ แม่ถือให้ ลาก็ลงไม่เอาเลย เปิดแล้วยังบัด หึ ตกละ เปิดแฮงหลายตู้กับข้าวสิพัง หาแต่แนวเล่น เอามาหยังหลายใบแท้ <laughs> ลุกค่ะ ลุกลุกเร็วๆ อาทิมกะละมังออกซะก่อนไหมลูก เอากะละมังวางไว้ซะก่อน เออยัดพืชขึ้นมา เออเก่ง เก่งเก่ง เก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งคัก อาจารย์แม่ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บุญรอดเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ นาน